สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวมิตร Story ทุกท่านครับคลิปนี้บ่าวมิตรจะพาพี่พี เอฟ ซี นะฮะท่านผู้ชมมาเบิ่งถนนฟุตบาทนะพี่น้องนะฟุตบาทของเมืองไทยหรือว่าเป็น ห้างต่างๆนะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวมิตรอยู่ที่ ข้างตรงข้ามกับห้างเกสรมิลเลจหรือว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส ชิดลมนะท่านผู้ชมครับเนี่ย จะพาท่านผู้ชมนะฮะมาอย่าง ถนนฟุตบาทของเมืองไทยนะฮะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นห้างอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ห้างกับห้างก็วู้รู้ล้านะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ย ตอนนี้ที่อันนั้นตอนนี้พันเฮ็ดใหม่แล้วนะท่านผู้ชมปรับปรุงใหม่แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับ นี่พี่น้องข้างหน้าข้างหน้าไม่ก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะท่านผู้ชมครับซึ่งจะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวนะมาเที่ยวเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กนะฮะท่านผู้ชมเป็นสกายวอล์กเดินเชื่อมต่อกับห้าง อ่า เซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าเลยไปก็จะเป็นห้างสยามพารากอนนั่นเองนะ ไม่จากให้ท่านผู้ชมมาเห็นนะฮะท่านผู้ชมมาเห็นความ อ่า ความเจริญของเมืองไทยอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกสลัมดีนะฮะท่านผู้ชมฝั่งโน้นจะเป็นแยกสลัมดีนะฮะท่านผู้ชมครับ ฝั่งนี้จะเป็นแยกเพลินจิต นะพี่น้องนะข้างหน้าผมก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะอ่าถ้า ห้างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยหลายๆท่านก็จะรู้นะฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวอ่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยอะมากที่สุดขนาดแดดนะฮะแต่มันยังมีนักท่องเที่ยวมาเดินนะฮะ เพราะว่าเมืองไทยเนาะ อันนี้ก็จะมีอ่า นักท่องเที่ยวเซลฟี่กันใหญ่แดดยังไม่กลัวนะฮะ เพราะว่าข้างหลังอ่า background ข้างหลังจะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ หลายๆท่านก็จะรู้แหละท่านผู้ชมครับเทศกาลเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวไม่ว่าแต่เทศกาลอะท่านผู้ชมช่วงนี้เดี๋ยวเย็นๆนะก็รู้แล้วนะพี่น้องเนาะ ฟุตบาทเป็นพี่น้องกว้างใหญ่มหาศาลสะอาด มีต้นไม้ร่มรื่นนะฮะ เพื่อคนไทยเป็นจะใส่ใจเรื่องความสะอาดมากๆนะ พี่น้อง อันใดที่ชำรุดมันก็ปรับปรุงใหม่นะฮะแม้แต่ฝาท่อก็ยังเป็น สลักชื่อนะฮะเพลินจิตนะฮะ นะครับท่านผู้ชมครับ ขนาดฝาท่อยังสลักชื่อเพลินจิต เพราะเขตนี้เป็นของเพลินจิตนะรู้เลยว่าเขตนี้เป็นพื้นที่ไหนพื้นที่ไหนนะฮะ อ่ะท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าบะเม็ดก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะท่านผู้ชม ข้างหน้าบะเม็ดก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ เห็นว่าพี่น้องนี่ก็คือความเจริญของเมืองไทยนะ ไอ้ที่บะเม็ดชอบถ่ายคลิปเพราะว่าบะเม็ดอยากให้ชาวโลกได้เห็นนะ ได้เห็นว่าเมืองไทยมันเจริญจริงๆนะท่านผู้ชม แล้วก็การบริการ คนคนไทยมีน้ำใจนะไม่ได้ไถเงินกับนักท่องเที่ยววันนี้ก็อยากให้ คนทั้งโลกได้เห็นนะ เผยแพร่ ในสิ่งที่มุมมองดีๆนะท่านผู้ชมครับนะ เผยแพร่ในสิ่ง ที่ดีๆไม่มีไม่มีเชิงลบนะฮะท่านผู้ชมครับบะเม็ดทำคือไม่มีเชิงลบ แต่บ้านบะเม็ดผมไม่แน่ใจนะเพราะว่า บะเม็ดไม่ได้ไม่ได้บูลลี่หรอกก็คือบ้านสมมติว่าบ้านบะเม็ดเนี่ยบะเม็ดไม่ได้บูลลี่นะก็คือเป็นเรื่องจริงนั่นแหละ ที่เขาทำขึ้นมาเองนะแล้วก็รับกรรมเองเมือง คนเรานะทำสิ่งดีก็ได้ดีนะท่านผู้ชมทำสิ่งไม่ดีก็ว่าไปตามนั้นแหละ ครับเมืองไทยนะปกติมีแต่สิ่งดีๆฮะก็อยากให้เห็นในสิ่งดีๆอยากเผยแพร่สิ่งดีๆเหล่านี้นะฮะท่านผู้ชม อ่ะ เมืองอ่า ถนนฟุตบาทพี่น้อง อันนี้ที่เปียกๆนี่ว่าแม่นยังได้ท่านผู้ชมเนี่ยก็คือเป็นรดต้นไม้นะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ย มันเป็นสปริงเกอร์รดต้นไม้นะฮะท่านผู้ชมนะ ให้อ่าต้นไม้เป็น อ่าชุ่มฉ่ำนะฮะ เห็นป่ะเนาะลูกน้ำมันก็จะเป็น อ่าห้างบิ๊กซีราชดำรินะ ห้างบิ๊กซีราชดำริโอ้มุมนี้สวยงามจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับ จอใหญ่มากท่านผู้ชม เมืองไทยอะไรครับ สุดยอดทำอะไรสุดยอดเลยนะ สุดยอดความเจริญนะฮะท่านผู้ชมเมืองไทย ตอนนี้ก็จะเป็นป้ายรถเมล์ก็จะมีนักท่องเที่ยวมา อ่ามาเดินเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ เป็นจุดแลนด์มาร์คที่ อ่าชาวต่างชาติมาเดินเยอะนะเห็นไหมท่านผู้ชม ถ้าช่วง ถ้าช่วงเย็นๆก็จะเยอะกว่านี้อีกนะฮะท่านผู้ชมครับ ถ้าช่วงเย็นๆก็จะเยอะกว่านี้ ตอนนี้อากาศร้อนนะฮะนักท่องเที่ยวก็จะอยู่ในห้าง เป็นส่วนใหญ่นะฮะ ข้างบนก็จะเป็นสกายวอล์ก ทำให้หาทางขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมครับ หาทางขึ้นไปอัปเดตอยู่สกายวอล์กอยู่ ข้างในอยู่ชั้นบนนะฮะท่านผู้ชม สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ามันจะมีกล้องวงจรปิดนะฮะท่านผู้ชม กล้องวงจรปิดเห็นไหม ก็คือ สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะท่านผู้ชมครับนี่ มีกล้องวงจรปิดนะฮะท่านผู้ชมครับก็คือ จะ ป้องกัน คนที่ไม่ดีนะ คนที่ไม่ดีนะฮะป้องกัน ไม่ให้เกิด สิ่งที่เสียหาย ทรัพย์สินของนักท่องเที่ยว นะไม่เหมือนที่น่าจะมีนะ มีแต่ชาวต่างชาตินะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ย สอนบ้างสอนนะสอน อุ้ยทุเรียนนะฮะท่านผู้ชมหอมเลย ผมอยากซื้อทุเรียนนี่พี่น้องเลย โอ้โหพี่น้อง นักท่องเที่ยวชาวชาวต่างชาตินะฮะเป็นคนจีนนะพี่น้องก็เป็นร่วมสื่อทุเรียนไทย พี่น้องเห็นไหม สินค้าไทยนะพี่น้อง สุดยอดเลย เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน รุมซื้อสินค้าไทย รุมซื้อทุเรียนพี่น้องเนาะ แต่วันนี้จะขึ้นไปอัปเดตอยู่ชั้นบน ของสกายวอล์กนะ ท่านผู้ชมครับตอนนี้มันก็อยู่ที่สกายวอล์กนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับห้างหาห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะท่านผู้ชมครับตรงหน้ามันเลี้ยวซ้ายก็จะเป็น ห้าง ห้างวิกซีราชดำรินะฮะที่ซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวมาซื้อสินค้าไทยเยอะมากนะท่านผู้ชมครับ เยอะมากเลย สินค้าไทยก็ดังไกลไปทั่วโลกนะฮะท่านผู้ชม แต่ว่าจะเป็นภาพให้ท่านผู้ชมได้ดูในหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ นักท่องเที่ยวเยอะมากนะท่านผู้ชมนี่ก็เป็น นักท่องเที่ยวนะเดินลงไป เดินลงไปแล้วก็จะไปเข้าห้างนะเพราะว่าตอนนี้ แดดมากนะท่านผู้ชม นะแต่ช่วงเย็นๆก็จะมีนักท่องเที่ยวทยอยออกมาเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับ โอ้โห เห็นได้ว่านักท่องเที่ยว เดินสกายวอล์กตรงนี้ก็เยอะนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมมาเมียนขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะฮะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้นะนะฮะท่านผู้ชมขอบคุณที่กดติดตามขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับขอบคุณครับ